พระภิกษุทั้งหลายสนทนากันเป็นมิจฉาวาจาเนี่ยนะในสิปปสูตรสูตรว่าด้วยเรื่องศิลปะ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแลภิกษุมากด้วยกันกลับจากบิณฑบาตในเวลาปัจฉาภัตแล้วนั่งประชุมกันในโรงกลม ได้สนทนากันถึงเรื่องเป็นไปในระหว่างว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายใครหนอแลย่อมรู้ศิลปะใครศึกษาศิลปะอะไรศิลปะอย่างไหนเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายพูดง่ายๆว่าใครมีความรู้เรื่องอะไรแล้วประสบความสำเร็จในชีวิต เลี้ยงชีวิตได้อย่างมั่งมีสีสุขเนี่ยนะ ถือว่าความรู้ความสามารถเรื่องอะไรดีบางกลุ่มก็บอกว่าฝึกช้างสิ บางคนก็บอกฝึกม้าบางคนบอกขับรถบางคนบอกยิงธนูบางคนบอกว่าอาวุธสิ บางคนก็บอกว่าเรื่องนับนิ้วมือก็บางคนบอกคำนวณ บางคนบอกว่านับประมวลนับประมวลก็พวกคำนวณนับประมวลก็คือสายบัญชีนะ หรือว่าศิลปะการขีดเขียนหรือแต่งกลาบแต่งกลอนคัมภีร์โลกายตศาสตร์หรือว่าสรวจบภูมิศาสตร์ก็คือเขาคุยกันว่ามีความรู้ความสามารถเรื่องอะไรจึงจะว่า สุดยอดของศิลปะเนี่ยนะมีความรู้ความสามารถที่เป็นเหตุให้มั่งคั่งร่ำรวยได้นะ ภิกษุทั้งหลายก็กำลังสนทนากันนี้ก็คือถามว่าวิชาทางโลกนะวิชาไหนมันดีที่สุด ที่มันเส้นว่ารู้แล้วประกอบอาชีพได้เร็วประกอบอาชีพได้ง่ายมั่งมีสีสุขนะพระภิกษุก็มาสนทนากันเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าก็เสด็จมาเลยในเวลาเย็นออกจากที่หลีกเร้นเข้าไปในโรงกลมประทับนั่งณอาสนะที่ปูลาดไว้แล้วครั้นแล้วถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เธอทั้งหลายนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไรเนาะเธอทั้งหลายสนทนาเรื่องอะไรค้างไว้ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าขอประทานพระวโรกาสข้าพระองค์ทั้งหลายกลับจากบิณฑบาตในเวลาปัจฉาภัตนั่งประชุมกันสนทนากันว่า ผู้มีอายุทั้งหลายใครหนอแลรู้ย่อมรู้ศิลปะนั่นนะ ว่าเป็นศิลปะที่เป็นยอดแห่งศิลปะเลยแหละหมายความว่ารู้แล้วประกอบอาชีพทำให้เจริญมั่งคั่งร่ำรวยเป็นต้นได้เนี่ยนะ ไม่ว่าจะฝึกช้างฝึกม้าขับรถยิงธนูอาวุธนับนิ้วมือคำนวณประมวลขีดเขียนกราบกลอนโลกายตะภูมิศาสตร์หรือวิชาไหนที่ว่าเรียนแล้วรวยเร็วที่สุดนะนะ พอดีพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จมาถึงพระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายการที่เธอทั้งหลายเป็นกุลบุตรออกบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธา กล่าวคาถาเห็นปานนี้นั้นไม่สมควรเลย นะสมัยนี้ก็มีไม่ใช่น้อยนะมาศึกษาวิชาเหล่านี้ซึ่งเป็นวิชาที่พระพุทธเจ้าตำหนิเนี่ยนะ พระองค์บอกว่าไม่สมควรนะเธอทั้งหลายถ้าประชุมกันแล้วพึงกระทำอาการสองอย่างคือธรรมีกถา ก็คือฟังฟังอริยสัจสนทนาอริยสัจเป็นต้นหรือดุษฎียภาพแบบพระอริยะ ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ผู้ไม่อาศัยศิลปะเลี้ยงชีพ ผู้เบาปรารถนาประโยชน์ ปรารถนาประโยชน์คือนิพพานเนี่ยนะมีอินทรีย์สำรวมแล้วพ้นวิเศษแล้วในธรรมทั้งปวงไม่มีที่อยู่เที่ยวไป ไม่ยึดถือว่าเป็นของเราไม่มีความหวังผู้นั้นกำจัดมารได้แล้วเป็นผู้เที่ยวไปผู้เดียว ชื่อว่าเป็นภิกษุ มามาเห็นคำว่าไม่มีที่อยู่เที่ยวไปเนี่ยนะเขาชอบถามว่าอยู่วัดไหนใช่ไหม เป็นเจ้าวาดหรือเปล่าเป็นต้นเนี่ยนะคำสมัยใหม่นี่เขาเอาตรงนั้นเป็นประมาณนะ ท่านทำงานอะไรแบบนั้น อาศัยศิลปะทำงานอะไรสอนหนังสือมหาลัยไหนอย่างเงี้ยนะคำถามประเภทนี้มาเยอะ นะแล้วก็อยู่วัดไหนเป็นเจ้าวาดหรือเปล่ามียศตำแหน่งอะไรจบอะไรเนี่ยนะ คือตรงกันข้ามหมดเลยสมัยนี้นะคือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสมัยพุทธกาลหมดเลยเพราะสิ่งที่ปุถุชนยุคนี้ชมคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตำหนิสมัยก่อน สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าตำหนิสมัยก่อนคือสิ่งที่สมัยนี้ยกย่องสรรเสริญกันมากให้รู้ว่าทุกอย่างตรงข้ามเสมอ นะ ก็คิดดูนะว่าพระองค์ชมภิกษุเช่นใดภิกษุในหมายความว่าภิกษุในใจของพระพุทธเจ้าที่พระองค์นับถือนะคือผู้ไม่อาศัยศิลปะเลี้ยงชีพ ผู้เบาปรารถนาประโยชน์สูงสุดนี่แหละมีอินทรีย์สำรวมแล้วพ้นวิเศษแล้วในธรรมทั้งปวง ไม่มีที่อยู่เที่ยวไปนะไม่ยึดถือไม่ยึดถือว่าเป็นของเรา เป็นผู้ที่ไม่มีความหวังผู้นั้นกำจัดมารได้แล้ว เป็นผู้เที่ยวไปผู้เดียว อันนี้เป็นภิกษุ ซึ่งคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องศิลปะอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยนะไม่อ่านทั้งนั้นแหละมาดูในหน้าสามร้อยห้าสิบเจ็ดย่อหน้าบอกว่าเอตมัตถังวิทิตวา คือพระองค์นี้ทราบโดยอาการทั้งปวงซึ่งความไม่สลัดออกจากวัฏทุกข์ เพื่อประโยชน์แก่การเป็นอยู่แห่งศิลปะทั้งทั้งปวงนั้นน่ะนะ แต่ก็ทรงทราบความสลัดออกแห่งทุกข์ อ่ะไม่ตัวนั้นเอาออกนะแต่ก็ทรงทราบความสลัดออกแห่งทุกข์อ่ะขออภัย แต่ก็ทรงทราบความสลัดออกแห่งความบริสุทธิ์มีศีลเป็นต้นและความเป็นภิกษุผู้พรั่งพร้อมด้วยศีลเป็นต้น หมายความว่าศิลปะที่พระภิกษุสนทนากันคือศิลปะการฝึกช้างม้าขับรถขับยิงธนูอาวุธนับนิ้วมือการคำนวณการนับประมวลการขีดเขียนการแต่งกาบกลอนโลกายตะภูมิศาสตร์ความรู้เหล่านั้นเนี่ย ไม่ได้ทำให้สลัดออกจากทุกข์อะไรแต่ความรู้ที่เป็นเหตุสลัดออกจากทุกข์ก็คือ วิสุทธิเจ็ดมีศีลวิสุทธิเป็นต้นนั่นเองพระองค์ก็เลยรู้เนื้อความว่าอะไรเป็นทางเพื่อความพ้นทุกข์อะไรเป็นทางที่ไม่ออกจากทุกข์พระองค์ก็เปล่งอุทานว่า ผู้ไม่อาศัยศิลปะเลี้ยงชีพเป็นต้นอธิบายว่าบทว่าอสิปปชีวีความว่า ชื่อว่าอสิปปชีวีนี้เพราะอัตถาว่าไม่อาศัยศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่งเลี้ยงชีพเพราะความหวังในปัจจัยเหือดแห้งไปโดยคมตันหุปาทานสี่ให้อยู่ไกลแสนไกล คือวิชาศิลปะทั้งหลายแหล่เนี่ยนะวัตถุประสงค์ของของความรู้ความสามารถที่เรียกว่าศิลปะความรู้ความสามารถทั้งหลายเพื่ออะไร ก็เพื่อให้ตันหุปาทานสี่มันเจริญ ตันหุปาทานสี่คือ จะได้ผ้าเยอะๆจะได้ผ้าดีๆจะได้ผ้าอย่างที่ตัวเองต้องการสองจะได้อาหารดีๆได้อาหารอร่อยๆได้ตัวอาหารที่ตัวเองต้องการสามก็จะได้ที่อยู่ดีๆจะได้ที่อยู่ที่ตัวเองต้องการเจ็บป่วยก็มียารักษาเนี่ยนะไอ้ตันหุปาทานก็คือตัณหาถ้าจะอาศัยเกิดอาศัยเกิดอะไรก็อาศัยปัจจัยสี่เกิดเพราะฉะนั้นผู้ที่ มีศิลปะทั้งหลายเป็นต้นเนี่ยเพื่ออะไร ความรู้เหล่านี้เพื่อต้องการ ปัจจัยสี่นะคือเกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่มนะแต่ว่าโลกของเครื่องนุ่งห่มเนี่ยนะมันเต็มเป็นโลกที่ โอ้ยิ่งใหญ่อีกโลกหนึ่งเลยแหละเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากคืออาณาจักรของเครื่อง นุ่งห่มเขาเรียกอะไรแฟชั่นใช่ไหม ก็แล้วแต่ว่าจะแต่ละยุคแต่ละสมัยจะชื่นชมเสื้อผ้าแบบไหนเป็นต้นเนี่ยนะก็เรื่องใหญ่เรื่องโตอีกเรื่องหนึ่งเลยแหละเกี่ยวกับเรื่อง โลกของเครื่องนุ่งห่มอย่างที่สองก็คือโลกของอาหาร นะโลกของอาหารก็เป็นโลกที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดกับเรื่องอาหาร อย่างที่สามก็คือโลกของที่อยู่อาศัยบ้านช่องเป็นต้นเนี่ยนะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกโลกหนึ่งแล้วก็โลกของหยูกและยาทั้งหลายพันศิลปะความรู้ความสามารถโดยมากแล้วเนี่ยเพื่อสิ่งนี้แม้กระทั่งเอาเก็บเป็นเงินทองเงินทองก็เอาคืออะไรก็จะได้แปรสภาพไปเป็น ปัจจัยสี่อีกนั่นแหละเพราะฉะนั้นศิลปะทั้งหลายเนี่ยก็เพื่อประโยชน์แก่ปัจจัยสี่ พระภิกษุนี้ถ้ามุ่งไปทำอย่างนั้นพระองค์ก็ไม่สรรเสริญใช่ไหมนั้นพระองค์บอกว่า ผู้ที่เป็นพระภิกษุเนี่ยไม่อาศัยศิลปะเลี้ยงชีพ ไม่ใช่หมายความว่าตัวเองเป็นความมีความรู้ความสามารถที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ได้ปัจจัยสี่การที่ข่ม ตัณหาที่เป็นเหตุปรารถนาปัจจัยสี่ให้ไกลแสนไกล อ่านะด้วยการไม่อาศัยศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่งมาประกอบอาชีพนั่นแหละ พระองค์แสดงถึงอาชีวะปาริสุทธิศีล คือพระภิกษุนั้นปัจจัยสี่ที่ได้มาโดยชอบธรรมคืออะไร ก็คือถ้าจะเกี่ยวกับเรื่องผ้าเนี่ยนะจะต้องเป็นผ้าที่ เอ่อ เช่นผ้าบังสกุลถ้าผ้าที่เขาถวายก็เขาถวายเพราะไม่ใช่เลียบเคียงมา อ่ะนะ ไม่ใช่เลียบเคียงหรือไปหว่านล้อมและเล็มเขาอ่ะนะเป็นต้นไม่ใช่ ขณะเดียวกันเว้นไว้แต่ขอก็ไม่ได้เว้นไว้แต่ขอกับญาติหรือคนที่เขาปวารณาเอาไว้ถ้าอย่างเงี้ยได้ เนี่ยนะแล้วก็อาหารล่ะ อาหารก็อาศัยเรื่องบิณฑบาตเป็นต้น ไม่ใช่ไปเลียบเคียงเป็นต้นมาเนี่ยนะที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยก็ให้เป็นไปตามธรรมวินัยนั่นเอง มันตัวอาชีวะปาริสุทธิศีลเนี่ยสมัยพุทธกาลนั้นพระองค์บัญญัติสิกขาบทหกประการเนี่ยเพราะเหตุแห่ง อาชีพเนี่ยนะเช่นบางคนเนี่ยอวดอุตริมนุสธรรมก็เพราะเหตุแห่ง อาชีพเป็นต้นก็เพราะเหตุแห่งปากท้องอ่ะนะ มันผู้ที่ไม่อาศัยการอวดหรือศิลปะที่ผิดธรรมวินัยเลี้ยงชีพเนี่ยหมายถึงผู้มีอาชีวะปาริสุทธิศีลบทว่าละหุได้แก่ชื่อว่าเบาเพราะไม่มีสัมภาระมากเพราะมีกิจน้อยมีความประพฤติเบาพร้อม ด้วยคำนี้ทรงแสดงถึงความเป็นผู้เลี้ยงง่ายอันสำเร็จด้วยความสันโดษในปัจจัยสี่เนี่ยนะปัจสันโดษไม่มากมากในปัจจัยสี่บทว่าอัตถกาโม อัตถะแปลว่าประโยชน์นะกาโมเนี่ยกามะแปลว่าใคร่ ชื่อว่าอัตถกามะเพราะอัตถะว่าใคร่คือปรารถนาเฉพาะประโยชน์ของโลกพร้อมทั้งเทวโลกเท่านั้น อันนี้หมายถึงปาติโมกขสังวรศีลถ้าเป็นที่อื่นนั้นประโยชน์หมายถึงนิพพานแต่ถ้าในคาถานี้ประโยชน์เน้นที่ ปาติโมกขสังวรศีล ต่อไปคำว่าสำรวมอินทรีย์เนี่ยนะ ส่วนยะตินริโยชื่อว่ามีอินทรีย์สำรวมแล้วเพราะสำรวมอินทรีย์หกมีจักขุนทรีย์เป็นต้นโดยไม่ให้อกุศลธรรมมีอวิชชาเป็นต้นเกิดนี้เรียกว่าอินตรัสถึงอินทรีย์สังวร ก็แสดงว่าเน้นไปที่จตุปาริสุทธิศีลใช่ไหมตอนแรกอาชีวะปาริสุทธิศีลสันโดษในปัจจัยสี่มีปาติโมกขสังวรมีอินทรีย์สังวรก็คือมีความบริสุทธิ์แห่งศีลสี่ประการ บทว่าสัพพทิวิมุตวิปมุตโตผู้มีศีลบริสุทธิ์ดีอย่างนี้ ตั้งมั่นอยู่ในความสันโดษด้วยปัจจัยสี่กำหนดนามรูปพร้อมทั้งปัจจัย พิจารณานามรูปพร้อมทั้งปัจจัยที่เรียกว่าสังขารนั่นแหละด้วยลักษณะมีอนิจจลักษณะเป็นต้น บำเพ็ญวิปัสสนาต่อจากนั้นชื่อว่าเป็นผู้หลุดพ้นในธรรมทั้งปวง คือหลุดพ้นจากภูมิทั้งปวงหรือหลุดพ้นจากภพทั้งหมดนะมีกามภพเป็นต้น เพราะอะไรเพราะละสังโยชน์ได้ด้วยอริยมรรคทั้งสี่เป็นไปโดยลำดับนะอันนี้ก็เป็นการแสดงวิสุทธิเจ็ดแบบ ย่อๆนะศีลวิสุทธิ มาจนถึงเมื่อมีศีลดีแล้วตั้งอยู่ในความสันโดษก็กำหนดนามรูปก็เป็นทิฏฐิวิสุทธินะกำหนดปัจจัยเป็นต้นก็เป็นกังขาวิตรณวิสุทธิเป็นต้นก็ปฏิบัติจนถึงพระอรหันต์เนี่ยนะ บทว่าอโนกสารีอะมะมะโม นิราโสความว่าชื่อว่าอโนกสารีเพราะไม่มีความซ่านไปแห่งตัณหาในอายตนะหก กล่าวคือโอกะ เหตุหลุดพ้นแล้วในธรรมทั้งปวงเช่นนั้นทีเดียว ชื่อว่าอะมะมะเพราะไม่มีมมังการในอารมณ์ไหนๆมีรูปารมณ์เป็นต้น มะมะเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าของเราใช่ไหมอะมะมะแปลว่า ไม่มีเป็นของเรา ชื่อว่านิราสะเพราะไม่มีความหวังโดยประการทั้งปวง หิตวามานังเอกจโรสะภิกขุความว่า ภิกษุนั้นผู้เป็นอย่างนั้นละมานะได้ไม่เหลือพร้อมกับเวลาที่บรรลุอรหัตตมรรคทีเดียวจึงไม่คลุกคลีด้วยหมู่เหมือนภิกษุเหล่านี้เป็นผู้เดียวเที่ยวไปในอิริยาบถทั้งปวง เพราะประสงค์ความสงัดและเว้นจากเพื่อนคือตัณหา ผู้นั้นทางโดยทางปรมัตถ์ชื่อว่าภิกษุเพราะทำลายกิเลสโดยประการทั้งปวง อันนี้ อันนี้ก็เป็นคุณธรรมของพระภิกษุใช่ไหมที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบดีชอบนั้นเอาว่าปฏิบัติเพื่อขจัดขัดเกลาเพื่อบรรลุมรรคผลเป็นหลักเนี่ยนะ ในที่นี้ตรัสถึงคุณฝ่ายโลกิยะด้วยคำว่าไม่อาศัยศิลปะเลี้ยงชีวิตเป็นต้นก็คือมีศีลนะมีความบริสุทธิ์แห่งศีลส่วนหลุดพ้นจากธรรมทั้งปวงก็คือคุณธรรมที่เป็นโลกุตระ ในคำนั้นทรงแสดงว่าธรรมะนี้สำหรับผู้ตั้งอยู่ในความเป็นผู้ไม่อาศัยศิลปะเลี้ยงชีพเป็นต้นเท่านั้นไม่ใช่ของผู้อาศัยศิลปะเลี้ยงชีพด้วยมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นเธอพวกเธอจงเว้นการถือในศิลปะว่าเป็นสาระ ถ้าจะศึกษาให้ศึกษาในอธิศีลเป็นต้นเท่านั้นเนี่ยนะคือไม่ให้ไปขวนขวายเน้นศึกษาใน ในศิลปะศาสตร์ทั่วไปถ้าจะศึกษาก็เอาอธิศีลและสิกขาเป็นต้นเป็นหลักนะเพราะว่า แยกแตกต่างกันนะระหว่างศิลปะทั้งหลายศิลปะทั้งหลายเนี่ยนะ คำว่าศิลปะหมายถึงการประกอบอาชีพทุกชนิดในโลกนี้เขาเรียกว่าศิลปะศิลปะเหล่านั้นก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อปัจจัยสี่แต่ถ้าบวชเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อประสงค์อะไร ก็ผู้ที่บวชเข้ามาแล้วชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ลำบากด้วยปัจจัยสี่อยู่แล้วนะเพราะอาศัยปัจจัยสี่ของพระผู้มีพระภาคกิจที่เหลือพึงบำเพ็ญในอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาและอธิปัญญาสิกขานั่นเป็นทางเพื่อความพ้นทุกข์ ก็สองสูตรนี้นะสองสูตรนี้เน้นเกี่ยวกับเรื่อง ศีลเป็นหลักเน้นศีลสิกขาเป็นหลักเพราะว่าพระภิกษุทั้งหลายสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายเป็นผู้ปฏิบัติในอธิศีลเป็นต้นนั่นเอง